SCB เชื่อมั่นภูเก็ตพร้อม วันนี้เพิ่งพาทุกคนมาพบกับคุณศึกษิต สุวรรณดิษฐกุล นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้ มาดูกันว่าท่านมองเห็นโอกาสทางธุรกิจต่อการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo 2028 Phuket Thailand กันอย่างไรค่ะ
หลังจากที่โควิด -19 ผ่านพ้นไปนะครับ ตลาดต่างๆในภูเก็ตเนี่ยก็มีความหลากหลายมากขึ้นครับ ในช่วงนั้นเราเปิดตลาดใหม่ๆ เข้ามาทดแทนตลาดที่หายไปครับ แล้วก็ตลาดในประเทศเองก็ตามเนี่ยครับ จะมาสนใจท่องเที่ยวภูเก็ตเยอะขึ้น ในส่วนของการท่องเที่ยวเมืองเก่าชุมชนต่างๆ ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยก็ให้ความสนใจในเรื่องของ hygiene มากขึ้นครับ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับเป็นการท่องเที่ยวที่เติบโตดีมากเลยนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวเนี่ยก็สนใจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และก็การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์เนี่ยสูงขึ้นกว่าในอดีตครับ ตอนนี้ผู้ประกอบการต่างๆ ก็ทำ facility ในโรงแรมเนี่ยให้รองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ เช่นอาจจะมีโยคะคลาส มี fitness center แล้วก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อที่จะสนับสนุนนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ครับผม สำหรับจุดแข็งของภูเก็ตนะครับเรามีที่พักแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็โรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานสากลมากมายนะครับในภูเก็ตสำหรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเองเนี่ยเราก็จะมีศูนย์สุขภาพที่เกิดขึ้นใหม่นะครับที่ตรงไม้ขาวที่เราจะมีเอ็กซ์โปครับ ตอนนี้เราพร้อมนะครับที่จะจัดงานครับผมในส่วนของที่พักเองเนี่ยถ้าตลาดต่างประเทศหรือว่าตลาดในประเทศที่เข้ามาในภูเก็ตเพื่อที่จะมาชมงานนะครับเรามีที่พักอยู่ในภูเก็ตกระบี่พังงาแล้วก็สุราษฎร์เดินทางมาไม่ไกลครับไม่เกิน3ชั่วโมงเนี่ยก็ถึงสถานที่จัดงานเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับภูเก็ตเองเนี่ยเนื่องจากงาน Expo 2028 เนี่ยจัดขึ้นในช่วง Green Season ของภูเก็ตนะครับก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วง Green Season แล้วก็ สำหรับการจ้างงานก็เหมือนกันครับในภูเก็ตเองเนี่ยก็จะมีการจ้างงานที่เยอะขึ้นแล้วก็อาจจะมีการจ้างงานมาจากจังหวัดอื่นเยอะแยะเลยครับในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยถ้าเราได้จัดงานเนี่ยจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีของประเทศไทยที่เคยจัดงานระดับโลกมาซึ่งเราไม่เคยจัดงานแบบนี้มาก่อนเลยครับในประเทศไทยครับผมก็อยากจะให้ชาวไทยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ภูเก็ตและก็ประเทศไทยครับก็เชิญชวนชาวไทยนะครับให้ภูเก็ตและประเทศไทยเนี่ยได้จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Expo 2028 นะครับสามารถเข้าไปใน QR Code หรือว่าเว็บไซต์แล้วก็ร่วมกันโหวตได้ครับสนับสนุนให้เราได้เป็นเจ้าภาพครับ ถึงวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณธนาคาร SCB มากนะครับที่ช่วยสนับสนุนให้ภูเก็ตและก็ประเทศไทยเนี่ยในส่วนของการเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Expo 2028 ครับภูเก็ตพร้อม